ไม่ไหวไว้พักก่อน แม่งโคตรเหนื่อยเลย
เออ พี่แดง ผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่นะ
โอ้เหนื่อยๆอย่างงี้มึงยังจะปรึกษาอะไรอีกวะ
พูดแล้วเหยียบไปเลยนะพี่แดง อย่าไปบอกให้ใครได้รับรู้นะ
เรื่องมันใหญ่ขนาดนั้นเลย
ผมว่า เอาไอ้หมาบ้านี่ไปให้พี่สิงห์ดีกว่า
เฮ้ย ไม่เอาละ
อ่ะ พี่จะเอาไปให้พี่ขุนเดชเหรอ พี่ขุนเดชอ่ะ กินเราไม่รู้เท่าไหร่ ให้เราไม่กี่ตังค์
มึงพูดมากไปหรือเปล่าฮะกูจะไปให้ทำไมพี่ขุนเดชกูจะเก็บไปเลี้ยงเอง
แกไปเลี้ยง
เออ
พี่จะบ้าเหรอ มันขี้เรือนทั้งตัวอย่างเงี้ย เอาไปให้พี่สิงห์ดีกว่า สิงห์ห้าแสนน่ะ วันนั้นน่ะสิงห์ห้าแสนจำไม่ได้เหรอ
ห้าแสน
อ่า
ห้าแสน
เออ
ห้าแสน หารสอง โอ้โหเฮ้ย
เห็นไหมเล่า
แบ่งแล้วคนละสองพันห้าเลยนะเว้ย
เออหืม ใช่เหรอพี่ ทำไมแบ่งแล้วเหลือน้อยจังอ่ะ
ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ใช้ไปทั้งชาติยังไม่หมดเลย
เออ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 คราวนี้เราต้องร่ำรวยกันมหาศาลากลางเลยแหละ
มหาศาล
ศาลเหรอ
เออ
โอ้นี่ไอหมาตัวนี้นะ ไม่ใช่ธรรมดาราคาตั้งหลายตังค์
เฮ้ย
เออเพราะว่ามันเอ้าพี่ไปแล้ว มันไปแล้วห้าแสนน่ะ
หายเอ้ยหมดจะแบ่งแล้วแหละรีบไปแล้ว